สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับนะเมื่อช่วงเช้านะครับ เมื่อช่วงเก้าโมงเนี่ยนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสทักแชทนะครับ เข้าไปพูดคุยนะครับ กับคุณขิงนะครับ จากจังหวัดนครปฐมนะครับนะก็เดี๋ยวผม มาพูดเกี่ยวกับประสบการณ์ของคุณขิงแล้วกันนะครับ เพิ่งจะบิดมาได้เนี่ยสามวันนะครับหลังจากที่ได้เห็นคลิปนะครับของยุทธที่ทำไว้ไม่ว่าจะเป็น ช่อง YouTube หรือว่าในช่องทางเพจต่างๆนะครับนะเขาก็เลยบิดสามวันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าของคุณขิงเนี่ยเจออะไรมาบ้างนะครับนะฮะหลักๆเนี่ยตัวแม่เนี่ยจะเป็นของเงินกู้ให้ดีๆนะครับเนี่ยผมขึ้นรูปไว้ให้ตลอดนะครับเราจะได้ดูไปด้วยนะครับว่าใครที่เจออยู่นะครับแล้วจะได้แก้ปัญหากันได้ ทันอย่างคุณขิงนะครับ ทันของคุณขิงเนี่ย ก็คือว่า เกือบพลาดโดนอีก เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับต้องบอกงี้ก่อนนะครับซึ่งคุณขิงได้คุยกับผมเนี่ยรู้สึกว่าเสียดายนะครับก่อนหน้านั้นสองวันเนี่ย จ่ายไปแล้วเนี่ย เก้าหมื่น เสียดายมากนะฮะเพิ่งเห็นคลิปกัน เมื่อล่าสุดนี้เองนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นี่เองนะครับนะสำหรับวันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะฮะคุณขิงเนี่ยบิดมาได้แล้วเนี่ยสามวันนะครับอ่ะเรามาดูกันเลยครับนะว่าคุณขิงเนี่ยโดนตัว แอปย่อยต่างๆของมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนะ หนึ่งครับ ตัว Warm Wallet นะครับเนี่ยยอดอยู่ที่ หมื่น นะครับนะสอง Happy Cat นะครับยอดอยู่ที่ แปดพัน นะครับสาม Tape Coin นะครับยอดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ทั้งสามตัวนี้นะครับนะ Warm Wallet เนี่ยต้องจ่ายวันที่สอง ตัว Happy Cat เนี่ยต้องจ่ายวันที่สองเหมือนกันนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ย Tape Coin เนี่ยต้องจ่ายวันที่สามนะครับนะอนาคตข้างหน้าทั้งนั้นเลยนะฮะนะครับอ่าแล้วดูอีกหน้าถัดไปนะครับ Super Wallet นะครับ หมื่น นะฮะ Best Wallet นะครับ สามพันห้าร้อย นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับอ่า บี ซี Wallet นะครับอีก หมื่น นะครับ ต้องจ่ายวันที่หนึ่ง สองตัวนะครับอ่าแล้วตัวอ่า บี ซี Wallet นะครับต้องจ่ายวันที่สอง นะฮะ ที่เริ่มไล่มาเลยนะครับนะที่ที่ต้องจ่ายนะฮะยี่สิบแปดถึงวันที่สามนะครับ ยี่สิบแปดถึงสามนะฮะก็ตีว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วกันนะครับดูหน้าถัดไปนะครับยังไม่หมดนะฮะตัวต่อไปนะฮะตัว C Money ยอด ห้าพัน นะฮะตัวต่อไปครับ Mama Cat อีก สามพันห้าร้อย แล้วก็อีกตัวหนึ่ง Super Cat หมื่น ครับเนี่ยต้องจ่ายวันที่ยี่สิบแปดและวันที่หนึ่งนะครับซึ่งบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือวันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับ เราได้คุยนะครับได้ได้ได้คุยกับคุณขิงเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะครับ คือได้เห็นคลิปผมแล้วเนี่ยนะครับแล้วเขาพยายามที่จะแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองนะครับคือเขาได้คุยกับแม่นะครับได้ปรึกษากับแม่นะครับเพราะว่าได้ดูคลิปผมแล้วก็ บอกเรื่องราวต่างๆว่ามันเป็นมิจฉาชีพนะครับเขา รับบทตรงนี้มาเนี่ยวังวนเนี่ยเป็นวังวนที่โดนมิจฉาชีพอยู่เนี่ย สามเดือนนะครับยอดปลาเข้าไปเนี่ยนะครับผมให้ดูยอดก่อนนะฮะยอดรวมอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นะฮะ ก็ยอดที่ได้อะมันแค่ เจ็ดหมื่นสองพัน อ่ะนะครับแล้วส่วนต่างเนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท คุณคิดดูดิครับ ภายในหนึ่งอาทิตย์อ่ะ เขาต้องจ่ายส่วนต่างเนี่ยมันมันมันเยอะแค่ไหนอ่ะนะครับเนี่ย โอ้โห ล่อเป็นแสนนะครับ จะหามาจากไหนนะแล้วก็เมื่อกี้ได้คุยกันแล้วเนี่ยเขาทำงานเอ่อเป็น คือรับบทอะนะครับรับบทเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยนะครับคือทำงานอะผมถามเลยว่าเลิกงานกี่โมงนะฮะเดี๋ยวผมสะดวกเนี่ยผมจะไปหานะครับเขาบอกว่าไม่มีวันหยุดเลย โอ้โห แล้วต้องมาเจอแบบนี้นะครับ คือค่าใช้จ่ายเขาเนี่ยเขาต้องจ่ายเนี่ยเดือนละ สามหมื่น ขั้นต่ำนะครับแล้วเขาทำงานเนี่ยเลิกตีสามตีสี่นะครับผมเลยหยุดเลยนะครับจริงๆอ่ะอยู่ที่นครปฐมเนี่ยนะผมพยายามไปหาได้นะครับทุกที่นะแต่ถ้าเห็นตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับอ่ะเราพูดคุยกันดีกว่าเราโทรคุยกันดีกว่านะครับในส่วนของเนี้ยเราช่วยแก้ไขกันได้นะครับเพราะว่ามันจะไม่สะดวกนะครับคือเขาเนี่ย ต้องทำงานหารายได้เสริมด้วยในช่วงกลางวันนะครับเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว เนี่ยเราต้องมาเจอปัญหาแบบนี้ นะครับผมก็ไม่อยากเอ่อที่จะเข้าไปหานะครับคือจะได้เอ่อเขาจะได้มีการพักผ่อนให้เต็มที่นะครับนะเพราะว่าเขาทำงานกลางวันด้วยอ่ะแล้วกลางคืนเนี่ยเลิกงานตีสามตีสี่อีกแล้วกลางวันได้นอนหน่อยๆนะครับเขาบอกว่าแทบไม่ได้นอนนะครับคือทำงานแข่งกับไอ้พวกเนี้ย เมื่อสามเดือนก่อน ทำงานเพื่อให้เอาเงินมาให้มันอย่างเดียวเนี่ยนะครับมันคิดแล้วว่ารู้สึกว่าท้อแต่ว่ามาถึงณจุดจุดนี้แล้วนะครับเป็นไงเป็นกันนะฮะเมื่อเห็นคลิปของผมแล้วเนี่ยนะครับแก้ไขได้ด้วยตัวเองนะครับดีแล้วครับนะคุณยัง ยังสู้อ่ะนะคุณขิงเนี่ยผมผม ยอมรับเลยจากเท่าที่ได้คุยมาเนี่ยนะครับ สู้ นะครับไม่ยอมทำร้ายตัวเองนะครับไม่สิ้นหวังนะครับ พยายามหา นะฮะการแก้ไขต่างๆนะครับเนี่ยก็เพิ่งมาเจอกันเนี่ยมาเจอคลิปกันเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกนะฮะเสียดายว่าเอ่อเจอช้าไปนิดนึงนะครับเมื่อสองวันที่แล้วเขาจ่ายไป เก้าหมื่น นะครับแต่ตอนเนี้ย เขาได้คืนมา เจ็ดหมื่นสองพัน เนี่ยพอเขาต้องกู้กลับคืนมาถูกต้องไหมฮะมันเป็นวังวนนะครับมันไม่หยุดอ่ะคือต้องเอาเสริมมาตลอดนะครับ แล้วเราก็โดนดอกตลอดถูกไหมฮะเราโดนดอกแบบ กำไรแบบ คือดอกเบี้ยมันเนี่ยโดนเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยตอนเนี้ย นะครับเป็นแสน อ่ะก็ยังดีครับนะที่เอ่อเราได้พูดคุยกันแล้วเนี่ย พยายามนะครับแล้วเขาไปแจ้งความแล้วนะนะครับเอาใบลงบันทึกประจำวันเนี่ยนะครับให้ทางหัวหน้าเขาดูด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าเป็นมิจฉาชีพแล้วคนรอบข้างตอนนี้เข้าใจเขาหมด โทรมาด่ากลับ อ่าโทรมาหาแม่แม่ก็ไม่รับ อ้าวโอเคอย่างเงี้ยโอเคครับนะก็ ผมก็เป็นกำลังใจให้คุณขิงด้วยนะครับนะที่สู้ชีวิตเพราะว่าทุกๆอย่างนะครับเราเราไม่รู้จริงๆนะครับว่ามันเป็นมิจฉาชีพที่เราไปกู้มาอะไรมาเนี่ยนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันก็ย่ำแย่นะครับ มันถึงโผล่เข้ามาได้และมีการโฆษณาที่ไม่หยุดหย่อนเลยนะครับก็ฝากทางรัฐบาลด้วยช่วยแก้ไขด้วยนะครับนะ เมื่อมีโฆษณาโผล่เข้ามาเนี่ยตาสีตาสาไม่รู้แน่นอนพวกเราที่มีการศึกษาหรือไม่มีการศึกษาก็โดนเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกันหมดนะครับ สื่อโฆษณามันแรงนะฮะยังไงก็ช่วยดูแลด้วยนะฮะรัฐบาลใหม่นะครับนะฝากด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้คุณขิงด้วยครับก็วันนี้เป็นการแชร์ประสบการณ์ของคุณขิงนะครับใครที่โดนอยู่นะครับอย่าเครียดอย่าจิตตกผมขอให้มีกำลังใจและสู้กับชีวิตใหม่อย่างคุณขิงเนี่ย บิดมาได้สามวันแล้วเนี่ยถ้าไม่บิดล่ะเขาจะหาที่ไหนอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะล่อไปแสนแล้วเนี่ยโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ